สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีการคั่วถั่วลิสงให้สุกทั่วทุกเม็ดและอร่อยทุกเม็ดค่ะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมเม็ดถั่วลิสงดิบค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นถั่วลิสงดิบแบบที่ปอกเปลือกนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเม็ดถั่วลิสงค่ะ เทลงไปในกระทะ จากนั้นก็เปิดไฟใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะ แล้วก็คั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราคนบ้างพักบ้างก็ได้นะคะ เพราะในขั้นตอนนี้กระทะยังไม่ร้อนดีค่ะ เราก็จะคนบ้างพักบ้างแบบนี้ไปจนกว่ากระทะของเราจะร้อนนะ ย้ำเลยนะคะ ในขั้นตอนการคั่วถั่วลิสงให้สุกทั่วทุกเม็ดนะคะ ต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้น ถั่วของเราจะได้สุกทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ และการที่เราใช้ไฟอ่อนคั่วถั่วลิสงนะคะ ก็จะช่วยทำให้ถั่วลิสงของเรามีกลิ่นหอมที่ชัดเจนค่ะ พอเราคั่วถั่วมาได้สักพักนะคะ กระทะก็เริ่มร้อน ถั่วของเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่ถั่วของเรายังไม่สุกดีนะ เราก็จะคั่วต่อไปด้วยไฟอ่อนแบบนี้จนกว่าถั่วของเราจะสุกดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คั่วถั่วลิสงของเรามาจนสุกเหลืองดีแล้วนะคะ กลิ่นถั่วของเราก็หอมขึ้นมาชัดเจนมากค่ะ พอคั่วถั่วสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็นำถั่วออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ พอพักถั่วไว้จนคลายร้อนดีแล้ว เราก็จะนำมาขยี้ให้เปลือกถั่วหลุดออกค่ะ พอขยี้จนเปลือกถั่วหลุดออกดีแล้วก็ให้ใช้พัดลมเป่าออกนะคะ หรือจะทำแบบเราก็ได้ค่ะ ตอนนี้เปลือกถั่วก็ยังไม่หลุดออกไปหมดนะคะ เราก็จะทำต่อไปจนกว่าเปลือกถั่วของเราจะหลุดออกไปหมดนะ ตอนนี้เราก็ได้ขยี้เปลือกถั่วหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการคั่วถั่วลิสง ถ้าทำตามสูตรที่เราให้ในวันนี้นะคะ ก็จะทำให้ถั่วลิสงของเราคั่วสุกทั่วทุกเม็ดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถั่วของเราก็จะหอมมากค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ